สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ วันนี้คันที่2แล้วค่ะ ส่งมอบรถนะของวันนี้นะคะ นี่เลย X Series 4 ประตู นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าค่ะ คันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ สีดำ เกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวยกสูงจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามารับรถในวันนี้นะคะ เลยมี sport bar ข้างหลังให้ด้วยนะคะ แต่งเท่ๆดุๆเข้มๆนะคะสำหรับคันนี้ นี่ด้านท้ายมีสติกเกอร์นะคะ หน้าหลังเลย ก็พาชมภายในนะคะ ดูภายในนิดนึง นี่เลยนะคะ ตัวนี้เน้นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้พร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทค่ะ นี่เลย อันนี้ไฟหน้าจอนะคะ หน้าจอแบบ MID ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทนเน้นโทนสีดำตัดแดงทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งคอนโซลเลย แล้วก็รวมถึงเบาะด้วยนะคะ ตัวเบาะสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ฝากโลโก้ตัว X ที่พนักพิงศีรษะด้วยนะคะ ด้านบนตัวนี้เน้นโทนสีดำเข้มเช่นเดียวกัน นะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มี นี่เลยนะคะ ตัวแอร์ให้แล้วก็พอร์ต USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันนะคะ เรียนเชิญลูกค้าเลยค่ะ มาเลยจ้ะ ยืนที่รถเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้าง ใจค่ะ
ถูกใจครับผม
ถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
คันนี้ได้ฝันเลย
ครับ
ได้ไหมจ๊ะ ตอนแรกอะที่คิดไว้อะอยากจะซื้อรถอะไรยังไง
ก็อีซูซุเลยครับผม
อีซูซุตั้งแต่ที่แรกเลยใช่ไหม
ครับผม
ตัดสินใจนานไหม ที่จะมาออกรถ
เป็นปีครับ
เป็นปีเลยใช่ไหม
<chuckles> ครับ
เก็บเงินดาวน์อยู่เป็นปีเลยใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอมาคุยก็ตัดสินใจเลย
ครับผม ครับ
มาคุยมาจอง
ครับ
เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
ทำไมถึงจองรถเลย เพราะอะไร วันที่มาจองรถ
เซลล์เซลล์อ้อคุยง่ายครับผม
คุยง่ายยังไงบ้างคะ
แนะนำเอกสารต่างๆอย่างเรียบร้อยดีครับผม
ค่ะ ขั้นตอนการ
ขั้นตอนการออกการ
ออกรถเนาะการจัดไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะพี่
ไม่ยากครับ
คันนี้ดาวไปเท่าไหร่จ๊ะ
100,000ครับผม
100,000ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
11,800ครับผม
จ้ะก็คือรวมประกันชีวิตเราด้วยนะคะ
ครับ
ลูกค้าทำประกัน
ครับ
ชีวิตเนาะ แล้วก็ วันออกรถนะคะ วันนี้ก็เลิกดีเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นรถคันแรกของครอบครัวด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับ
ได้ตามที่คุยกันนะคะ วันนี้มารับรถหล่อๆแล้วขออวยพรนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้รถ
ครับ
คันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะคะ ขอบคุณที่อ้อได้ดูแลัค่ะสวัสดีค่ะ
คร บ สวัสดีครับ